สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังชมคลิปจากเพจ NAMO MUSIC GAME แล้วก็ YouTube ช่อง NAMO MUSIC GAME นะครับ วันนี้เราจะมาให้ชมนะครับ อ่านรางวัลนะครับ สมุดสะสมสติกเกอร์ ชุด A กับชุด B นะครับก็สมุดสะสมสติกเกอร์นะครับ จะมีด้วยกัน2ลายนะครับ มีด้วยกัน2ลายแล้วก็สติกเกอร์จะมีด้วยกัน2แบบ แบบเลเซอร์กับแบบธรรมดานะครับ เช่นเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มเลเซอร์นะ แล้วก็เล่มนี้ก็เป็นเล่มธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ยังไม่ครบนะเล่มนี้ โอเคนะครับ แล้วก็รางวัลนะครับที่ว่าเราจะแลกนะครับ ครบ1เล่มนะครับ ก็จะมีรางวัล A กับรางวัล B นะครับ วันนี้เราจะมาให้ชมนะครับ รางวัล A กับรางวัล B นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับ ครบเล่มธรรมดานะครับ1เล่มก็สามารถ ส่งนะครับไปแลกรางวัลนะครับ ได้เลยนะครับ จะมีด้วยกัน2เซตนะครับเซต A กับเซต B นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ เซต A นะครับ ก็หน้าตาจะ ประมาณนี้นะ นี่คือเซต A นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเซต B ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาการ์ดนะครับ ด้านในก็จะ แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าจะพิเศษนะครับ ก็ จะเป็นเขาเรียกว่า การ์ดทรายพ่นทองนะครับ จะเป็นทราย พ่นสีทองเลยนะครับ จะสวยมากเลยนะครับ รางวัลนะครับ ก็ส่งไปรางวัลนะครับ ถ้าส่งไปเล่มเดียวก็จะสุ่มนะว่าเราจะได้เซต A หรือเซต B นะครับ แล้วก็ big card ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้การ์ดใบไหนนะครับ ส่วนการ์ดใบเล็กนะครับ5ใบก็จะได้ตามปกเลยนะครับ แต่ว่า big card ใหญ่ big card ใหญ่ก็จะเป็น2ใบนี้นะครับ จะสุ่มนะครับว่า อาจจะได้ใบไหนนะครับ นี่ใบนี้ก็จะเป็นลาย HSR เลยนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะ ก็สวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับการ์ดรางวัลของเซต A ก่อนนะครับ เซต A นะครับก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่จะประมาณนี้นะครับ แสงมันย้อนนิดนึงนะ นี่คือเซต A นะครับ จะสวยมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือรางวัลของเซต A ครบ สติกเกอร์ธรรมดานะครับ1เล่มก็ส่งไปแลกรางวัลนะครับกันได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นรางวัลจาก เซต B นะครับเซต B นะครับ เซต B นี้เราเพิ่งได้มาเลยนะครับ เรายังไม่แกะนะครับ ก็จะอยู่ใน ซองประมาณนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ยูยูฮาคุโชนะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันตอนเด็กนะครับคนเก่งฟ้าประทานนะครับเรามาแกะให้ดูกันนะครับ รางวัลของ เซต B จะเป็นยังไงนะเพื่อนๆมา แกะมาแล้วนะครับ ด้านหลังก็หน้าตาเหมือน การ์ดนะครับในรุ่นธรรมดานะ นี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับสวยมากเลยนะครับ เนี่ยสังเกตชัดๆก็จะเป็น ทรายพ่นทองนะครับจะมีความพิเศษนะครับ เป็น part พิเศษนะครับยูยูฮาคุโชการ์ดรุ่นนี้เป็นการ์ด part พิเศษแล้วก็ จะมี HSR ด้วย HR นะครับก็จากคลิปที่แล้วที่เราเปิดได้มานะครับ HSR นะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆให้ชมกันนะ สวยงามมากนะครับ เปิดกันแล้วก็ต้องเอามาใส่สลิปไว้นะครับเพื่อที่ว่ากัน การ์ดจะเป็นรอยนะครับเพื่อนๆวิธีการป้องกันการ์ดนะครับ การ์ดสามารถส่งไปเกรดได้นะครับเกรดคะแนนได้นะครับ แล้วเราก็ต้องเอามาใส่สลิปกันทุกใบนะ สะสมกันได้นะครับส่วนสะสม เล่มธรรมดาครบ3เล่มนะครับ ก็จะแลกเป็น big card นะครับ big card พิเศษนะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดเราแลกรางวัลมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็น big card พิเศษนะครับก็จะเป็นซีรีส์เดียวกับ big card ที่สุ่มมากับชุดสะสมสติกเกอร์1เล่มนี้นะครับชุด A ชุด B นะก็ จะสุ่ม big card มาอย่างละ2อย่างละใบนะครับเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ ZB นะครับการ์ด ZB นะครับ แล้วก็อันนี้หน้าตาของ ZA นะครับ สวยนะครับสวยมากเลยนะครับก็ไปสะสมกันได้นะครับยังไม่หมดเขตนะครับยังมีเวลาอีกเยอะแยะเลยนะครับในการที่เราจะสะสมนะครับให้ครบกันนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้ชม big card อีกนิดนึง นี่นะครับ big card ก็ จะประมาณนี้นะครับลายสวยมากเลยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับกับการ์ดเล็กนะ เร็วๆนี้ก็น่าจะมีนะครับน่าจะมีข่าวดีจากบริษัทนะครับเป็น โอเดนยา big card ยูยูฮาคุโชนะครับตอนนี้ก็ จะมีเซนเซย่าด้วยนะครับมีเยอะแยะดราก้อนบอลด้วยนะครับก็ฝากติดตามข่าวสารนะครับในกลุ่มกันได้นะครับสำหรับคนที่ว่าชื่นชอบนะครับในการสะสมการ์ดนะครับแล้วก็สมุดสะสมสติกเกอร์นะครับต่างๆนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง NAMO MUSIC GAME นะครับเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ชื่อเหมือนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ